สำนักงานปกครองจังหวัดอ่างทอง จัดการประชุมสัมมนาเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ นโยบายเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทย ให้กับบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสาม นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา โครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทย ให้กับบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ หอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง การสัมมนาโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจจากนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทย ให้กับบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน โดยเฉพาะกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งรัดและบูรณาการงานตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทย ในระดับจังหวัด และระดับพื้นที่ อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรม ทั้งในเรื่องของการเทิดทูนสถาบันของชาติ การแก้ไขปัญหายาเสพติด การเตรียมการป้องกันอุทกภัย การแก้ไขปัญหาความยากจน ตลอดจนการเตรียมการเพื่อช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆ โครงการนี้กำหนดการสัมมนาโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเป็นสองรุ่น รุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และรุ่นที่สอง ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผู้เข้าร่วมการสัมมนาจำนวนรุ่นละ สามร้อยห้าสิบหก คน รวม เจ็ดร้อยสิบสอง คน โดยในวันแรกของการสัมมนาจะดำเนินการอบรมให้ความรู้ และมอบนโยบายแก่ผู้เข้าร่วมการสัมมนา ณ หอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง ส่วนในวันที่ สอง และ สาม จะศึกษาดูงานที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรี เพื่อให้ข้าราชการและกำนันผู้ใหญ่บ้านได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อนำนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยและจังหวัดอ่างทอง ไปปฏิบัติให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นไป